วันนี้นะครับผมจะมาเป็นตัวแทนมือใหม่สำหรับคนที่ว่ามีงบจำนวนหนึ่งแต่อยากมีไฟครับ ดูซิครับว่าไฟหนึ่งดวงทำอะไรได้บ้างนะครับ คัด สวัสดีครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเยอะๆนะครับผมวันนี้นะครับ อุ้ยพูดแล้วขนลุก <laughs> ผมจะมาเป็นตัวแทนให้ทุกๆคนนะครับที่เป็นมือใหม่หรือว่ากำลังจะแบบ ตัดสินใจในการทำวิดีโอคอนเทนต์หรืออยากทำ ไลฟ์สดนะครับแต่ยังไม่มีไฟซึ่งการซื้อไฟแต่ละดวงเนี่ยครับ ผมนึกถึงผมเมื่อ2ปีที่แล้วเลยว่าจะตัดสินใจได้นะครับลองผิดลองถูกมาเยอะนะครับผมเงินเรามีจำกัดมีแค่ประมาณหนึ่งนะครับเราจะซื้ออะไรมาทั้งทีอ่ะเราต้องดูให้เยอะกลัวพลาดไงแล้วก็ช่วงนั้นอ่ะมันคนรีวิวน้อยมันรีวิวมันมีแหละครับคนส่วนใหญ่จะรีวิวแบบบอกแค่คุณสมบัติแต่วันนี้นะครับผมจะเป็นตัวแทนของผมเมื่อ2ปีที่แล้วให้ทุกๆคนครับว่าตัวนี้นะครับเป็น nanlite forza 60 นะครับซึ่งผมไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะเนาะที่ว่ามีค่า CRI 98% นะครับ TLCI 95% ซึ่งค่านี้มันใกล้เคียง 100% มากมันทำไมเหรอมันจะทำให้ค่าสีอ่ะ ใกล้เคียงที่สุดในการ มันทำให้เรามาทำสีได้ง่ายนะครับผมสีไม่พังสีไม่เพี้ยนนะครับค่าความสว่างครับแสงอุณหภูมิอ่ะอยู่ที่ 5,600 เคลวินนะครับผม แล้วก็ความสว่างเนี่ยจาก1น่าจะเขาเรียก1ตารางเมตรมั้งต่อ1ตารางเมตรอ่ะอยู่ที่ 11,000 ลูมินันอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็จำไม่ได้แล้ว และตัวเนี้ย มันมี dimmer ด้วยนะครับซึ่ง dimmer ตัวเนี้ยมันดีกว่าตัวอื่นยังไงเพราะว่าตัวนี้มันสามารถ dim ได้ตั้งแต่0ถึง100เลยนะฮะบางรุ่นอ่ะมัน dim ได้แค่10แล้วก็มีเอฟเฟกต์เยอะแยะมากมายซึ่งสามารถทำให้เรา create งานแปลกๆได้ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ฟ้าผ่าเอฟเฟกต์ปาปารัสซี่เอฟเฟกต์ทีวีโอเยอะแยะมากมายเลยครับลองหาซื้อมาดูนะครับแหม แล้วก็ตัวนี้ครับมีพัดลมด้วยระบายความร้อนได้สั่งเปิดปิดได้แต่ถ้าเราปิดพัดลมอ่ะรู้สึกว่าแสงมันจะ drop มาลงมานิดนึงแต่ถ้าเราเปิดพัดลมอ่ะทำงานได้เต็มที่เสียงก็ไม่ได้ดังมากมายเลยนะฮะ ตัวนี้ขนาดก็แค่ ฝ่ามือเราไงฮะ อุปกรณ์ที่มีมาก็ครบกล่องเป็น reflector นะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองแบบ ใช้แค่ reflector ตัวเดียวด้วยนะไม่มีโดมด้วยนะใช้แค่ตัวนี้ว่า มันจัดไฟได้แบบไหนบ้างจัดได้จริงหรือเปล่าทำงานได้หรือเปล่าเนาะเห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยแต่เกี้ยวกาดนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับมันสามารถต่อเป็นตัวอะแดปเตอร์สามารถต่อกับแบตเตอรี่ F970 2 ก้อนได้ซึ่งสามารถไปใช้นอกสถานที่ได้หรือจะใช้แท่นจับที่เป็น V-mount ก็ได้นะอันนั้นก็จะใช้ได้นานกว่า ไป test แรกนะครับเราตั้งไฟอยู่ข้างลำตัวเลยครับ ประมาณนี้เนาะ ลองเอา reflect มาส่องหน้าเปิดหน้าหน่อยโอเคเยี่ยม very good หรือเราอาจจะเอาโน้ตบุ๊กมาตั้งเป็นไฟ practical ข้างหลังเพื่อสร้างบรรยากาศก็ได้เนาะ นี่หันซ้ายหันขวาเฟี้ยวเลยนี่คือตั้งข้างลำตัวนะครับ คราวนี้นะครับเราก็ส่องจากข้างหน้า 45 องศาของหน้าเรานะ ก็ประมาณนี้หันซ้าย หันขวา เอ๊ะ หันขวา หันซ้าย แหมเยี่ยม โอเค ตอนนี้ก็ลองเอาโน้ตบุ๊กมาตั้งเป็นไฟ practical ข้างหลังเนาะ เฟี้ยวเลย คราวนี้ก็ตั้งหน้าตรงเลย แต่แสงมันแรงไปนิดนึง เปลี่ยนแป๊บนึงนะ ไปเบาแสงก่อน สักครู่เบาแสง หันซ้าย หันขวา โอเค เยี่ยม เบาแสงแป๊บ โอเค เบาแสงแล้ว เฟี้ยวฟ้าวเลย แสงนุ่มเลย นี่แหละครับ การที่มีไฟนะครับ เราสามารถทำคอนเทนต์กลางวันหรือกลางคืนก็ได้ ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องแสงครับ คราวนี้ผมอยากลองแสงข้างบนโดยใช้ C-stand ครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ เป็นไงบ้างครับผมที่ไปดูตัวอย่างมาเมื่อกี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ มันก็ใช้ทำงานได้ ถ้ามันไม่มี softbox อะแสงมันก็จะออกแข็งๆหน่อย แต่มันก็สร้าง feel สร้าง mood and tone ได้เลยนะ ถ้าใครคิดว่ามันแบบข้างหลังเราดูแบบดูมืดไปดูแบบไม่มีบรรยากาศดูแบบไร้แบบซึ่งอารมณ์ครับ ลองหาพวกโคมไฟเล็กๆ มาตั้งหยอดตามมุมข้างหลัง หรือว่าถ้าหาไม่ได้จริงๆ ก็เอาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะครับ ไปหาจุดตั้งแบบตามข้างหลังนี่ฮะให้มันมีแบบ มีการสร้าง feel สร้างบรรยากาศ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับในการตัดสินใจของมือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็นี่แหละครับ ไฟ nanlite forza 60 ครับ ในงบเท่านี้ก็จัดไฟได้ครับ ยังไงก็วันนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ